สวัสดีจากวอชิงตันค่ะนุ้ยจาก Malinee Channel นะคะ น้ำหอมตัวนี้นะคะ เป็นหนึ่งในน้ำหอมที่คนขอกันมาเยอะมาก ๆ เลยค่ะ Givenchy Irresistible ออกมาเมื่อปี 2021 ค่ะ เป็นกลิ่น Floral Fruity นะคะสำหรับคนที่กำลังมองหาน้ำหอมที่หยิบจับใช้ง่ายเนี่ย น่าจะสนใจค่ะ Givenchy Irresistible นะคะ ตัวที่นุ้ยได้ sample มา ขวดเขาจะคล้ายๆกันหมดเลยนะ ที่นุ้ยดูในออนไลน์ ก็คือขวดสีชมพูสี่เหลี่ยมแบบนี้ ตัวที่นุ้ยได้มาเนี่ยเป็น EDT นะคะ Irresistible แบบฟังชื่อแล้วแบบนุ้ยมีความรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นกลิ่นที่เย้ายวนเนอะแต่ว่าดูจากสีชมพูอ่อนเขาก็ออกแนว Innocent นะคะ ออกมาเมื่อปี 2021 นะคะ อุ้ยเดี๋ยวก่อน คือนุ้ยใช้ไปจน โดperfumer นะคะ คือคุณแฟนดี้บอลค่ะ ตัวแรกที่ออกมาเลยเนี่ย จะรู้สึกจะเป็นตัว EDP Irresistible EDP และออกมาเมื่อปี 2020 2021 ก็คือออกตัว EDT แล้วก็ออก Fresh ออกมานะคะ โน้ตอาจจะดูแล้วแตกต่างกันรู้สึก EDP จะเป็นเปิดมาด้วย Pear กับ Ambrette นะคะ แต่ว่าตัว EDT ที่นุ้ยมีเนี่ย เปิดมาด้วยRose Water น้ำกุหลาบเนาะแล้วก็ Cassis หวานนะคะ Middle Note จะเป็นกุหลาบและ Iris ส่วน base จะเป็น Musk และไม้ซีดาค่ะ เปิดมานะคะ สิ่งที่นุ้ยรู้สึกเลยอย่างชัดเจนก็คือเป็นกลิ่นผลไม้เหมือน red berry ทั่วไปของน้ำหอมผู้หญิง แล้วก็ทำให้นุ้ยนึกถึงตัวBurberry Her อะไรประมาณนี้ค่ะ Burberry Her จะออกสตรอเบอรี่ชัดกว่าหน่อยเนาะแต่ก็คือออกในทำนองน้ำหอมผู้หญิงค่อนข้างทั่วไปเบอร์รี่ แต่ว่า หวานหวานค่อนข้างจัดแล้วมีความรู้สึกเฮ้ยมันเหมือนเบอร์รี่ที่คุ้นเคยอะ่ะอาจจะมีตัวไหนบ้างอะที่เปิดมาด้วยพวก red berry อะค่ะพวก La Vie Est Belle พวกนี้ค่ะ แต่อันนี้ก็คือทำให้นึกถึงพวกเบอร์รี่EDP หรือ EDT หรือว่าพวกBurberry Her อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เป็นกลิ่นผลไม้รู้สึกว่าพวกกลิ่นเบอร์รี่จะนำกลิ่นดอกไม้นะคะ กุหลาบไหมนุ้ยก็ไม่ค่อยรู้สึกว่ากุหลาบนะนุ้ยรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นดอกไม้นี่แหละแต่ไม่รู้ดอกอะไร แล้วก็มีผลไม้ที่ค่อนข้างชัดเจนค่ะ ราคาถ้าเกิดไปดูในเว็บไซต์ของ Givenchy นี่จะมีไซส์ 35 ml ด้วย แต่ว่าถ้าซื้อตาม Sephora อะไรเงี้ยเขาจะมีไซส์ 50 ml กับ 80 ml นะคะ ราคาอยู่ประมาณ 88 เหรียญจนกระทั่ง เดี๋ยวลืมราคา 135 เหรียญนะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ เป็นหนึ่งในกลิ่นที่นึกว่าคนนิยมกันมาก นุ้ยไม่แน่ใจนะว่ามันจะต่างกับตัว EDP ยังไง เพราะนุ้ยไม่มีตัว EDP อะค่ะ แต่ว่ากลิ่นเนี้ยก็ออกแนวแบบสดใส เด็กสาวน่ารักอ่อนหวานอะไรเงี้ยค่ะ คือเปิดมาค่อนข้างหวานจัดนิดนึงนะ คือนุ้ยจะสเปรย์ตรงเนี้ย ถ้าเกิดนุ้ยมาสเปรย์แถวไหล่นุ้ยจะรู้สึกฉุนเกินไปค่ะ เพราะว่าตอนเปิดจะค่อนข้างแรงแล้วก็หวานจัด แต่ก็น่ารักนะคะ อู้ออกก็เป็นกลิ่นที่น่ารัก แต่กลิ่นนี้ก็คือค่อนข้างจางเร็วเป็น EDT เนาะ จางเร็วนิดนึง ตอนแรกจะแบบโอ้โหกราฟพุ่งปรี๊ด แล้วต่อจากนั้นกลิ่นจะ drop ลงมาอย่างรวดเร็วนะคะ ภายใน 1 ชั่วโมงเนี่ย จะกลายเป็นกลิ่นติดผิวที่เบาบางมากพอสมควร เพราะฉะนั้นต้องสเปรย์บนเสื้อผ้า ขนาดสเปรย์บนเสื้อผ้าก็ยังจางค่อนข้างเร็วค่ะ กลิ่นเขาเนี่ยจะค่อยๆจางลงความเป็นผลไม้จะค่อยลดลงนะคะ และความเป็น ดอกไม้เนี่ยจะเพิ่มขึ้นนุ้ยไม่ค่อยรู้สึกถึงไอริสนะคะ อาจจะแค่ทำให้กลิ่นนี้ดูนวลมากขึ้น เพราะว่ากลิ่นสุดท้ายจริงๆก็จะออกแนวแบบเหมือนกลิ่นดอกไม้ floral ที่มีความเป็นวานิลาบนผิวนุ้ยเนี่ยจะวานิลานะคะ ไม่ค่อยรู้สึกถึงไม้นะคะ แต่ว่าอู้ออกก็โอเค หมายถึงว่า น้ำหอมมัสที่มีความเป็นมัสของดีไซเนอร์หลายๆกลิ่นจะทำปฏิกิริยาไม่ค่อยดีบนผิวนุ้ย คือจะออกแนวแบบ ยังไงดีอะ ชับๆแล้วก็ ไม่ค่อยดีค่ะ แต่ว่าตัวนี้มัสตัวนี้คือทำปฏิกิริยาบนผิวนุ้ยค่อนข้างโอเค มันจะคล้ายๆออกมากินเป็นวานิลาด้วยซ้ำไปกลายเป็น วานิลาเบาๆไม่ได้จัดนะคะ จากกลิ่นเขาค่อนข้างจางเร็วนะคะนุ้ยคิดว่าน่าจะเหมาะกับการใช้ไปโรงเรียนหรือไปทำงานหรือคนที่ไม่ต้องการกลิ่นฉุนเลย ทีนี้ถามว่านุ้ยแนะนำไหม จริงๆก็เป็นกลิ่นที่น่ารักกลิ่นหนึ่งนะ ซึ่งนุ้ยค่อนข้างโอเค แต่ว่าด้วยความที่เขาจางของนุ้ยนี่ไม่ใช่จางแบบธรรมดานะ คือมันแบบจางติดผิวมากๆ จนแบบต้องก้มลงไปดมแบบนี้ถึงจะได้กลิ่นนะคะ นุ้ยก็เลยคิดว่าถ้าจะซื้อจริงๆอ่ะ นุ้ยแนะนำให้ไปซื้อ Burberry Her หรือ Burberry EDP EDT ซึ่งก็จะออกแนว Fruity Floral เหมือนกันและกลิ่นติดทนดีกว่าค่ะ ก็อาจจะแนะนำตัวนั้นมากกว่านะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนเคยลองตัว EDP บ้างแล้วมันแบบหอมแตกต่างกันไหมเพราะนุ้ยไปอ่านรีวิวมาบางคนเขาก็บอกว่ามันไม่ได้เหมือนกันแล้วตัว EDP ก็ดีกว่ามากๆอะค่ะ ตัวนี้โอออกก็โอเคค่ะไม่ได้แบบไม่ได้ตื่นเต้นอะไรแต่ว่าก็ไม่ได้แย่นะคะกลิ่นเขาก็ค่อนข้างน่ารักอันนี้ว่ามันเหมาะตั้งแต่วัยทีนเป็นต้นไปเลยอะค่ะสำหรับผู้ใหญ่จริงๆก็ใช้ได้นะ แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้ให้มาสุขุมเท่านั้นเองยังใช้ไปทำงานได้ด้วยค่ะ เพราะว่ากลิ่นค่อนข้างเบาบางติดผิว ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย